สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม Arc GIS 10.3 นะครับ สำหรับ โปรแกรม Arc GIS 10.3 เนี่ยที่ เวลาเราใช้แค่ ArcMap หรือก็คือโปรแกรมในชุด Arc GIS อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาเราติดตั้งเราจะต้องติดตั้งทั้ง GIS Desktop แล้วก็ License Manager ด้วยนะครับ เพราะว่า License Manager เนี่ยจะทำเป็นตัวที่กำหนดการอนุญาตให้เราสามารถใช้โปรแกรมได้นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ท่านจะต้องตัดอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าท่านที่ต่ออินเทอร์เน็ตให้กับเครื่องด้วย Wi-Fi ก็ปิด Wi-Fi ลงต่อด้วยสายแลนก็ถอดสายแลนออกนะครับ แต่ถ้าไม่อยากถอดสายแลนออกนะครับ ก็คือ ใช้วิธีการไป disable การ์ดแลนไว้นะครับ สำหรับวิธีการเข้าก็คือท่านอาจจะเข้าด้วย Control Panel นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ Network and Internet นะครับ ในตอนนี้เราได้ disable สายแลนไว้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ต่อด้วย Wi-Fi ก็สามารถมาปิดที่สัญลักษณ์ของ Wi-Fi ได้นะครับ ตอนนี้เราตัดอินเทอร์เน็ตแล้ว เราจะมาทำการติดตั้งโปรแกรมกัน สำหรับ โฟลเดอร์ที่ได้มานะครับ ก็จะมีอยู่ 3 โฟลเดอร์หลักๆนะครับ ในการติดตั้งครับ ติดตั้ง License Manager เสร็จแล้วก็มา crack ด้วยการก๊อปไฟล์อยู่ใน pad นะครับ ไปวางทับ จากนั้นก็มาติดตั้ง Desktop ต่อ แล้วก็ไปนำไฟล์ใน pad ไปวางทับ เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในการติดตั้งขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ License Manager คลิกขวา Run as Administrator นะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนการติดตั้งโปรแกรมทั่วๆไป คือคลิก next การให้ยอมรับข้อตกลงก็ตอบ I accept ไปนะครับ ยอมรับกด next ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับโปรแกรม License Manager ก็จะรันขึ้นมานะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยก่อนจะเราจะทำการ crack ให้เรากดปุ่ม ให้เรามาที่ Start Stop License Service นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Stop ลงไปก่อน 1 ครั้งนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องปิดตัวโปรแกรม License Manager นะครับ ยุบลงมาไว้ก่อน เราก็จะไปก๊อปไฟล์ที่อยู่ใน Path นะครับ Path Program Files ArcGIS License 10.3 bin Copy ทั้ง 2 ไฟล์เลยนะครับ Copy ออกไปนะครับ Copy จากนั้นก็ไปที่ Drive C นะครับ Drive C ของเครื่องนะครับ Program Files ในกรณีที่บางเครื่องเนี่ยครับเป็น Windows 32 บิตนะครับ ก็จะมีซอง Program Files อยู่แค่ซองเดียว แต่ในกรณีที่เป็น 64 บิตนะครับ ก็จะเห็น 2 ซอง ถ้าเห็น 2 ซองอย่างนี้ให้เข้าที่ Program Files x86 นะครับ แต่ถ้าเห็นซองเดียวก็ให้ที่เข้าที่ Program Files นะครับ ArcGIS License 10.3 bin จากนั้นก็วางลงไปนะครับ วางทั้งสองไฟล์ที่ก๊อปมาลงไปในนี้ กด Repaint นะครับ วางทับ Continue นะครับ Continue ครับ เมื่อเราทำการวางทับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เปิด License Manager ขึ้นมานะครับทำการ Start ใหม่อีกครั้ง จากนั้นก็ Release License นะครับ ตัว License Manager ก็จะอ่านใบอนุญาตขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นการอนุญาตปลอมที่เราได้แคร็กไว้นะครับ ได้วางทับไว้ จากนั้นเมื่อทำการตรงนี้เสร็จแล้วสามารถปิด License Manager ลงไปได้เลยนะครับ ก็กลับมาที่ซองติดตั้งนะครับ ต่อไปเราจะไปติดตั้งเวอร์ชัน Desktop นะครับสำหรับการติดตั้ง ArcGIS Desktop นะครับ ก็ทำเช่นเดิมครับ คลิกขวา Run as Administrator จากนั้นก็คลิก Next ถัดไปเรื่อยๆนะครับ เวลามีให้ยอมรับข้อตกลงก็ I accept เข้าไปนะครับ ยอมรับข้อตกลงแล้วก็ next complete นะครับ ติดตั้งแบบสมบูรณ์ก็ next next ครับ install จากนั้นก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับว่าในการที่จะให้โปรแกรมติดตั้งนะครับสำหรับใครที่ติดตั้งแล้วไม่สามารถติดตั้งต่อไปได้นะครับ เมื่อสั่งรันแล้วเนี่ย มันขึ้นเตือนมาว่าไม่มี .NET Framework นะครับ ก็ให้ไป search แล้วก็โหลดมาจากทางเว็บ Microsoft นะครับ โดยที่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะใช้ .NET Framework ตั้งแต่เวอร์ชัน 3.5 ขึ้นไปหรือสูงกว่านะครับสำหรับเครื่องใหม่ๆเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาในการลงนะครับ แต่ถ้าท่านที่มีปัญหาเนี่ยให้ไปลง .NET Framework นะครับ .NET Framework ติดตั้งไว้ในเครื่องซะก่อนนะครับ จึงจะมาติดตั้ง ArcGIS เวอร์ชัน Desktop ได้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ArcGIS Administrator ก็จะรันขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ ตอบโอเค ครับ ตอบโอเค แล้วก็ปิดลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ก่อนปิดนะครับ ถ้าเราตรวจสอบดูที่ Availability นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราจะไม่มีฟีเจอร์ใด ๆ ที่ใช้ได้นะครับ ปกติมันจะไม่มีนะครับ ตอนนี้มีแสดงว่าตัว License Manager เนี่ยมันลงทะเบียนให้เราแล้วนะครับ ก็จะขาดอยู่เรื่องเดียวก็คือ เรายังไม่ได้กำหนดค่า เซิร์ฟเวอร์ให้มันนะครับ ตอนนี้เราปิดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะทำการ crack ด้วยการเข้าไปที่2 pad นะครับ Program Files x86 นะครับ คราวนี้ Desktop นะครับ ไม่ใช่ License นะครับ เข้าไปที่ bin นะครับ เอาตัวนี้ครับ เอา 64 เพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง 64 นะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ เอาไฟล์นี้มานะครับ จากนั้นก็ไปที่ Drive C Program Files x86 ArcGIS Desktop แล้วก็วางที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราไปรันที่ ArcGIS Administrator นะครับ โดยการกด Start All Program นะครับ ArcGIS Desktop ไม่ใช่นะครับ ArcGIS Administrator ตัวนี้นะครับ ครับมาที่ Desktop นะครับ ทีนี้เราจะกด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าตัวเลือกข้างบนครับ เลือกอยู่ที่ ArcInfo Concurrent นะครับ ข้างล่างก็กด Change แล้วก็ ทำการเบ้าหาเครื่องของเรานะครับ หาชื่อเครื่องของเรา หาเครื่องของเราในเครือข่ายนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ Apply ครับ สำหรับท่านที่ไม่รู้ว่าเครื่องของตัวเองนะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับ วิธีตรวจสอบนะครับ ให้ไปที่ This Computer หรือที่ My Computer นะครับ คลิกขวา Property รายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องของเราก็จะปรากฏขึ้นมา ให้สังเกตตรงคำว่า Computer Name นะครับ เราก็จะเห็นว่าถัดไปจะเป็นชื่อของเครื่องเรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้แต่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็คือจำชื่อไว้ เวลา browse หาในนี้ก็คือจะ browse หาที่คอมพิวเตอร์ในเครือข่ายที่ชื่อนี้ นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็กดโอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะครับ ว่าเราจะเปิดโปรแกรม ArcMap ได้หรือไม่นะครับ ถ้าเปิดได้ ตอนนี้ผมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าเปิดได้เนี่ย มันก็จะมี ArcGIS ออนไลน์ขึ้นมานะครับ โดยไม่มีปัญหาแจ้งเตือนอะไร ก็แปลว่าท่าน crack สำเร็จแล้วก็เปิด ใช้ได้นะครับ คลิกที่ Start นะครับ แล้วก็ All Program นะครับ All Program แล้วก็ ArcGIS นะครับ โปรแกรมที่เราจะเปิดขึ้นมาทดสอบเป็นโปรแกรมในกลุ่ม ArcGIS ซึ่งมีหลายตัว แต่สำหรับที่ผมจะสาธิตตอนนี้ก็คือ ArcMap 10.3.1 นะครับ คลิกแล้วเปิดขึ้นมาก็จะเห็นหน้าต่างของโปรแกรม แสดงขึ้นมานะครับ สำหรับท่านที่ crack ไม่สำเร็จนะครับ มันจะไม่รันขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะแสดง Error ขึ้นมาทันที นั่นก็แปลว่าท่าน ลงผิดในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง หรือเครื่องของท่านอาจจะมีปัญหาว่าไม่รองรับระบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าไม่ลง Framework .NET Framework 3.5 ขึ้นไปนะครับ ก็จะติดตั้งไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับ หรือลงไม่สมบูรณ์ ก็จะลงได้ แต่ว่าไม่สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับผมจะสาธิตตัวอย่างเล็กๆสักตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม add แผนที่ Base Map ขึ้นมาก่อนนะครับ ใช้เป็น Street Map สำหรับในมุมมองของโปรแกรมเนี่ย เราก็จะมีมุมมองหลักๆ อยู่ 2 มุมมองครับ ก็คือ Data View กับ Layout View นะครับ Data View เนี่ยก็คือใช้มองข้อมูลทั่วๆไปนะครับ แต่ Layout View เนี่ยก็คือเราจะเอาข้อมูลเนี่ยครับไป Layout ลงบนกระดาษสำหรับที่จะปริ้นหรือสำหรับที่จะเซฟออกมาเป็นไฟล์รูปภาพนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองเซฟข้อมูลออกมาเป็นรูปภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมข้อมูล ซูมไปที่ เขตเมืองแล้วกันนะครับ ซูมไปที่บริเวณอำเภอหาดใหญ่ นะครับ สมมุติว่าเราต้องการแผนที่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ออกไปเป็นไฟล์ภาพหรือปริ้นลงบนกระดาษนะครับ ผมเปิดในมุมมอง Layout View นะครับ ตอนนี้ค่าเรายังไม่ได้ตั้งเนี่ย มันจะเป็น ค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยจะเป็นกระดาษ A4 แนวตั้ง เดี๋ยวผมจะไปตั้งเป็นค่าอย่างอื่นนะครับ คลิกที่ไฟล์ Page and Print Setup ผมเลือกใช้เป็น กระดาษ A4 นะครับ เป็นกระดาษ A4 นะครับ ตัวกระดาษที่ ออกทางเครื่องปริ้นเนี่ยครับเลือกเป็นแนวตั้งเหมือนเดิม เป็นแนวตั้งเหมือนเดิม แต่ข้างล่างเนี่ยครับ ใน Layout ของเราเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าใช้ค่าของกระดาษค่าเดียวกับเครื่องปรินเตอร์ หรือว่าเป็นค่าอื่น ถ้าเราจะใช้เป็นค่าอื่น ผมติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ ผมจะตั้งเป็นกระดาษที่ใหญ่กว่า A4 นะครับ ในที่นี้ใช้เป็น A2 นะครับ กระดาษใหญ่เลยนะครับ กระดาษใหญ่เลย ประมาณเท่ากับ หนังสือพิมพ์นะครับ ขออภัยก็ไม่เท่าครับ เท่ากับ A4 ของ 4 แผ่นต่อกัน เท่ากับ A4 4 แผ่นต่อกัน ผมเลือกเป็นแนวนอนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีผลนะครับว่าตัว layout ของเรานะครับ มันใหญ่กว่า แล้วก็ตัว กระดาษที่ออกทางเครื่องปริ้นเนี่ยครับ เราเลือกเป็น A4 แล้วก็แนวตั้ง เวลาปริ้นมันก็จะออกเป็น A4 หลาย ๆ แผ่นวางต่อกันนะครับ ตัวกระดาษเนี่ยเรียงกันในแนวตั้งนะครับ จะออกไปเป็นหลาย ๆ ภาพนะครับ กดโอเคนะครับ ตรงขอบนอกสุดที่เป็นเส้นดำๆนี้ครับ ก็คือขอบของ Layout นะครับ ส่วนข้างในเนี่ยเรียกว่า Data Frame ผมจะขยาย Data Frame ให้แบบเกือบเต็มกระดาษนะครับ เหลือขอบขาวไว้นิดนึง สำหรับท่านที่ต้องการความแม่นยำกว่าการลากด้วยมือนะครับ สามารถไป เลือก การกำหนดค่าให้มันได้นะครับ ซึ่งจะได้อธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ ตรงนี้ ผมจะเซฟออกเป็นรูปภาพนะครับ คลิกที่ไฟล์ export map นะครับ เลือกชนิดของภาพนะครับ เป็น JPEG นะฮะ เป็น JPEG ความละเอียด เนี่ย ยิ่งมากก็จะยิ่งเซฟได้ช้านะครับ โดยเฉพาะบางเครื่องที่ช้านะครับ แต่ก็จะได้ความละเอียดที่มากขึ้น ผมเลือกไว้ประมาณ 200 แล้วกันนะครับ กดเซฟ นะครับ เนื่องจากมีไฟล์ชื่อเดียวกันอยู่แล้ว มันก็จะขึ้นเตือนขึ้นมานะครับ ตอบ yes ตอนนี้ผมเซฟออกไปที่ Desktop นะครับ เปิดไปดูก็จะเห็นเป็นไฟล์ภาพนะครับ ก็คือเป็นภาพที่เรา layout ไว้นะครับ ก็มีขอบขาวอีกนิดนึง อันนี้อาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะครับ เพราะลากด้วยมือ นะครับ ทีนี้ผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับ สั่งปริ้นมันจะมีตัวอย่างก่อนปริ้นขึ้นมา เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้ครับเป็น A4 เรียงต่อกันในแนวตั้ง แล้วก็คือตัวไฟล์แผนที่ก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับ พอกดโอเคเนี่ยครับ กระดาษตรงนี้เราเห็นเป็น6แผ่นก็คือทั้ง6แผ่นเนี่ยจะถูกปริ้นออกไปเราก็เอากระดาษแผ่นต่างๆมาต่อกันเองนะครับต่อออกมาให้มันเป็น ใน ลักษณะของแผนที่ฉบับใหญ่แล้วก็มาตัดขอบขาวออกก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ปริ้นจากเครื่องปริ้นธรรมดาได้เลยนะครับเป็น A4 ได้เลยนะครับตรงนี้ผม cancel ไปก่อนนะครับ สำหรับ การสาธิตวิธีลงโปรแกรม Arc GIS 10.3 นะครับแล้วผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ